ตานสาธุทธบริษัททั้งหลายวันนี้วันที่บันทึกนี้ก็ยังเป็นวันที่ยี่ิห้าธันวาคมสองพันห้าสาเอดเป็นการบันทึกตอนที่หของหนังสือเล่มที่ห้าเรียกว่าหนังสืออันเล่นเขียนโดยสอสองสวรร์ <c oughs> แต่ว่าเวลานี้เขียนไม่ไหว ตาไม่เห็นเส้นไม่เห็นน้ำมึกก็เลยต้องบันทึกแทนทึกเสียงแทนให้เจ้าที่เจ้าหน้าที่ลอกเป็นตัวหนังสือก็เป็นอันว่าตอนที่แล้วเรื่องมาขาดตอนลงที่เรื่องของเราเรื่องราวของท่านพล,ลอเอกกมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ว่าท่านเป็นเทวดาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ เชื่อท่านจริงๆมีความเคารพจริงๆขอย้ำตอนนี้นาบรรดาท่านผู้ฟังถ้าเชื่อไม่จริงเคารพไม่จริงอย่าลืมว่าท่านเป็นเทวดาท่านรู้ความรู้สึกของคนท่านจะไม่ยอมเชื่อท่านจะไม่ยอมช่วยแมาว่าถึงการช่วยเหลือเขาบนกันทุกอย่างเป็นการช่วยเหลืออาตมาจะนำเรื่องมาคุยให้ฟังอาตมาก็เคยบน แต้าว่าให้วนให้คนอื่นเข้าบนบนเพื่อช่วยเขาถ้านก็นช่วยได้ถ้าไม่ลืมเรื่องนี้ก็จะนํามาเล่าให้ฟังเพราะไม่ได้บันทึกมาเป็นอันว่าครั้งหนึ่งเอาครั้งสําคัญเสริมสีส่งสิริเธอมีความครบในกาล,ลงยุทธรมากมีอะไรขัดข้องเธอก็บน แ้วการบนทุกอย่างของท่านมีผลทุกคราวคนนี้มีความเลื่อมใสามากต่อไปเมื่อคนอื่นมีทุกข์ตั้งการให้แทนกรมหลวงพ่นช่วยก็มาขอร้องให้เสริมสีบนเพราะตนเองจะบนก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะช่วยหรือไม่ช่วยทำผิดหรือทำถูกจิตใจในเคารพแน่แต่เกรงว่าจะผิดระเบียบ ถ้าเสริมสีก็ช่วยบนให้แล้วก็มีผลตามนั้นทุกครั้งเป็นที่น่าอัศจรรย์นี่ใครว่าผีช่วยไม่ได้เทวดาช่วยไม่ได้บรรดาท่านทั้งหลายไม่จริงก็คนมันไม่ดีเทวดาท่านจะช่วยยังไงเทวดาเทวะเพ้ประเสฐท่านจะมีเทวดาได้ธรรมะเบื้องต้นของท่านที่ปฏิบัติได้ขั้นแรกก็คือฮีริโรตปปะ ก่อนจะตายมีความรู้สึกตัวเกรงกลัวผลของความชั่วอายความชั่วเวลานั้นจิตเป็นกุศลธรรมตายจากความเป็นคนจึงเป็นเทวดาแต่ในเมื่อคนที่จะไปใช้ท่านและต้องการจะเห็นท่านต้องการท่านช่วยในเมื่อคนนั้นเองยมันยังนิยมความชั่วไม่อายความชั่วไม่เกรงกลัวผลค,ความชั่ว เป็นคนเลวเทวดาแปลวผู้ประเสริฐผู้ประเสริฐก็ไม่กล้าสู้คนเลวไม่กล้าช่วยคนเลวเพื่อเกรงว่าจะเลวไปด้วยอย่างนี้คนเลวบนไม่ได้ผลบอกกันเสก่อนนะวิธีบนที่แรกกือบนกันตามความชอบใจต่อมาจะมาถามท่านก็ขอพูดกันตรงไปตรงมาว่าเคยคุยกับท่าน ท่านกมลยุพหันะทานมาเห็นเป็นประเป็นปกติแล้วก็ขอร้องให้ท่านช่วยอะไรท่านก็ช่วยตามกํากลังของเทวดาที่เพิ่นช่วยได้อย่าไปเกณฑ์เทวดาทุกอย่างายากเกณฑ์ว่าขอเทวดาจงบอกหวยให้อันนี้ไม่ได้เกณฑ์ได้เทวดาเขาไม่ช่วยยาตมานี่ขอพูดให้ฟังท่านปู่ใหญ่คือสามโมรีพรม เดิมที่เดียวเมื่อท่านเป็นพระในหลายพันหลายร้อยปีมาแล้วอาจจะเป็นเกือบทันพันปีมาแล้วท่านชื่อสิงห์เป็นพระสมมาบัติขั้นสูงนี่ก็เป็นพระอารียเจา้าต่อมาขณะที่ท่านเป็นสามบดีก่อนเป็นสัมดีพรมขณะเป็นรองไปถามเรื่องหวยท่านนี่ท่านเอาเรียงเบอร์มาให้อ่านเลย อ่านเลียงเบอร์อ่านได้ทุกรางวัลเหมือนกับที่เขาพิมพ์เนี่ยภาพไปเห็นแต่ท่านบอกว่าห้ามบอกใครนะ <c oughs> แต่ความจริงสังเกตูแล้วว่าถ้าไม่บอกที่ตรงทุกทีถ้าบางครั้งท่านจะบอกว่าพูดได้เท่านี้นะถ้าพูดเท่านั้นมีผลถ้าพูดเลยไปตัวเดียวแล้วแตมเดียวแล้วประโยคเดียวจะไร้ผลทั้งหมด เวลานี้เธอเลยขอร้องบิวเสดบอกเอ้าเอางี้ก็แล้วกันอยากจะรู้จะให้รู้แต่ห้ามโพูดแต่ติดขาดก็เลยเป็นว่าไม่รู้สัดีออก,กว่ารู้แล้วพูดไม่ได้เออตัดใจนี่มาว่าทั้งเรื่องกลมหลวงพอพก,กันดีก,กว่าวิธีบ่นบรรดาแทนพุทธบริษัทฟังแล้วอาจจะบ่นกันบ้างบ่นก็คือหนึ่งข้าวปากหมอ้อ คาว่าข้าวปากหม้อจะหมายความข้าวปากหม้อที่ยังไม่เป็นเดงไข่ตักมาหนึ่งถ้วยราการที่สองหมูต้มหมูธรรมดาต้มประมาณสักครึ่งกิโลถ้าจนจนมากก็ชิ้นเดียวจะให้เล็กนักในรายการที่สามก็ไก่ต้มถ้าจนมากมีทุนน้อยก็ไม่ต้องถึงตัวเอาชิ้นก็ได้แต่คนมีทุนมากต้เอาถึงตัว ย่าขี้เหนียวนะขี้เหนียวเทวดาไม่ช่วยต่อมาก็ทองหยิบไฟทองอย่างแล้วก็อย่างแล้วถ้วยเล็กๆก,ก,ก็ได้สองสทมอันก็ได้นะแล้วต่อมาก็นมจีนน้ำพริกเท่านี้ก็พอแล้วแต่ว่าตามพิธีกรรมถ้าจะบนท่านให้ใช้ของทั้งหมดที่ก่อนเวลาบนถวายก่อน เวลาถวายเธอกำหนดว่าเวลาตอนเช้าให้ใช้เวลาก่อนสองโมงเช้าสิบนาทีแือก่อนหน้านั้นนิดหน่อยก็ได้แต่ย้ายถึงสองโมงเช้าถ้าจะแก้ตอนบ่ายตอนเย็นให้ใช้เวลาสามโมงเย็นแต่ก่อนเวลาสามโมงสามโมงเย็นถึงสิบนาทีเรื่องเหล้ายาปลาปิ้งไม่ต้องใช้กันเวลานี้ท่านเป็นวิรุณหกเมื่อก่อนเป็นวิรุณหก ชอบให้เขาแก้บนด้วยน้ำตาลเมาแต่เดี๋ยวนี้บอกไม่เอาแล้วลูกน้องมันมากเดี๋ยวลูกน้องมันเมามนุษย์จะมีความลำบากเทวดาเมาในียุ่งแต่ความจริงเทวดาทํ้ไหกินน้ำตรงน้ำตาลทัข่ากันเรื่อยเฉยไปเป็นสัญ,ญลักษณ์ว่าสมัยเป็นคนชอบอะไรก็ขออย่างนั้นที่มาเรื่องการบนที่มีผลเป็นพิเศษทำให้เทวดาลำบาก คือช่วยเขาแล้วเทวดากับลำบากคนบนมีความสุขแต่เทวดามีความทุกข์นั่นก็คือว่ามีนายตำรวจท่านหนึ่งเป็นร้อยตำรวจโทคนนี้เป็นเมือปราบแต่อยู่ที่ไหนก็ไม่บอกละเวลานี้ก็เป็นพันเอกและเป็นคนรุ่นเดียวรุ่นราวเขาเดียวกันกเขาปฏิพลกันมหมดแล้ว ก็เกรงว่าจะเขาย้ายไปนานแล้วเข้าใจว่าจะเป็นในผลไปแล้วถ้าตามอายุไล่ากานเห็นเพื่อน,เพ,อนเพื่อนกันคนไล่ไล่กันเวลานั้นเวลานี้ก็เป็นพลตรีพลโทไปแล้วแต่ท่านผู้นี้จะเป็นขั้นไหนอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันท่านผู้นี้ก็ไปจับโจรร้ายคนหนึ่งคนนี้ร้ายปล้นฆ่าปล้นไม่ปล้นฆ่าบางปล้นไม่ฆ่าบางแต่ปล้นแน่ ไปจับมาแล้วคนนี้ก็ติดตารางต่อมาลูกสาวของท่านบุคคลน,นี้เจ็บใจว่าร้อยตำรวจโทรคนนี้มาจับพ่อติดตาราง <c oughs> ให้นั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาจะให้เขามีเหตุมีผลว่าพ่อของเธอไปปล้นเขาเขาจับติดตารางเป็นการถูกต้องอย่างนี้เราพูดกันได้แต่ว่าลูกกับพ่อยะมีความรักกันยะมมีความหวังดีในกัน เขาจะโกรธคนที่จับพ่อเขาก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่น่าตำหนิตำหนิก็ไม่มีผลแต่เธออายุอย่างน้อยอยู่ประมาณสิบหกปีกำลังสวยก็เรียกว่าสวยคนคนรูปร่างค่อยกลางสวย <c oughs> ถ้าประกวนางงามได้ได้เป็นที่หนึ่งของคนรักแน่ <c oughs> ถ้าผู้ชายคนไหนรักคนไหนก็ให้ที่หนึ่งจะน่าเลิศ แต่คนนี้ก็น่าตาน่ารักผิวพรรณดีรู้สึกว่าโซดทรงก็ดีโซ่ใส์ก็ดี <c oughs> เธอก็ไปสมัครเป็นหญิงโสเพณีก็เรียกว่าโสเพณีแก้แค้นไม่ใช่โสเพณีสมัครเล่นและไม่ใช่โสเพณีอาชีพโสเพณีในต่างจังหวัดเวลานั่นก็ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียน <c oughs> เป็นแต่เพียงมีบ้านหรือมีห้องแถวที่เขารับจญิงค่าประเพณีเข้าไปแล้วเขาก็รับสมัครเมื่อเธอเข้าไปแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาใครเข้าไปก็รับแขกตตังก็ได้อันนี้ก็เห็นใจเธอแ <c oughs> <c oughs> สางต่งก็ได้แต่ว่าสิ่งที่เธอต้องการนั่นนะคือต้องการจะแก้เผ็ดในตำรวจคนนี้ก็หาอาจารย์ หาครูบาอาจารย์มาทำไสยศาสตร์เรียกว่าทำเสน่ห์ก็แล้วกัน <c oughs> แล้วก็หาทางให้คนแมนมาแนะนํากับนายตรวจคนนี้ว่าหญิงสาวคนนี้เข้ามาใหม่ใหม่เอี่ยมจ้องไม่เคยผ่านงานอย่างนี้มาแต่ก่อนแต่สายว่าพ่อตายไม่มีใครเลี้ยงก็มีความจําเป็นต้องอทิศตัวเพื่อเงินชั่วคราว แล่เธอก็จะเป็นอยู่ไม่นานเพราะได้สตางพอเธอก็จะเลิกแต่ว่าท่านนายตำรวจคนนี้ย่องย่องเข้าไปจะดีมากท่านนายตำรวจยังหนุ่มได้ข่าวอย่างนั้นเขาเข้าไปแต่เขามาเข้าส่งข่าวไปพิเศษนะว่าถ้าหากว่าเป็นตำรวจแล้วฟรีทุกรายสามารถจะเหมาคืนเหมาเป็นวันๆกันได้เลย <c oughs> เป็นแต่เพียงว่าถ้าหากว่าจะมีสตังจ่ายค่าอาหารประจำวันแค่ข้าวไร่แกงให้เธอได้กินได้อิ่มอย่างนี้เหมาได้ตลอดการเท่าไรกี่วันก็ได้เป็นเดือนก็ยังได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นนายตำรวจเธอจะชอบมากท่านนายตำรวจคนนี้ทราบก็ยินดีเรื่องเนื้อสดนี่ยังไม่ต้องต้ม อย่างนี้สดแท้ๆเนื้อสดประเภทไม่ต้องต้มในรถโอชะท่านก็ย่องเข้าไปเธอก็ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีนัดหมายกันแล้วมีแม่เสือมาติดต่อกับนายตํารวจเธอก็จัดห้องจัดทับสุด,ดีแม่สีก็ช่วยห้องจัดเสื้อสวยเรียบร้อยเสียค่าเช่าห้องเป็นพิเศษเธอเสียเองเธอพักพวกเดียกัน พรรพวกจะบ้าน้ดยกันที่เป็นญาติกันเขาช่วยเพราะท่านนายตำรวจคนนี้เข้าไปอาศัยมหาเสน่ห์ที่เธอจ้างเขาทำมีผลมากเป็นเหตุให้ในายตำรวจคนนี้ลุ่มหลงไม่มาทำงานขาดงานไปเกินกว่าสิบวันผู้คับกองให้ตำรวจไปตามก็ไม่มาผู้กำกับให้ตำรวจไปตามก็ม,มาไม่ยอมออกจากห้อง ความจริงเนื้อสดชิ้นนี้น่ายเขาจะโอชฉะมากก็ในที่สุด <c oughs> บรรดานายตำรวจก็ดีบรรดาผู้ปกครองพ่อแม่ก็ตามพี่น้องก็ตามก็สงสายคิดว่าอย่างนี้ต้องออกจะราจการแน่เหตุผลเป็นมายงงอย่างไงยังไงไม่ทราบเด็กสาวคนนี้ก็เป็นเด็กสาวธรรมดาธรรมดารูปร่างหน้าตาน่าสวย แต่คนภายนอกที่สวยอย่างนั้นก็มีสวยกว่านั้นก็มีที่ในตรวจคนนี้ผ่านมาแต่ไม่หลงไหลฝ่ายฝันขนาดนี้ในที่สุดก็หมดทางแก้ไปหาพระแก่พระก็แก่ไม่ออกไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหนแก่ก็แก้ไม่ออกไปหานักวิยาสายแก่ก็แก่ไม่ออกสายสายแก่ก็แก่ไม่ออกคนที่สุดเข้ามาหาเสริมสี เขาได้ข่าวว่าเสริมสีเป็นลูกศษย์กมรมหลงยมพรเธอคงจะแก้ได้หมาเธ,เธอเธอก็เห็นใจว่อนจะช่วยแก้เธอก็บอกว่าแก้ได้แต่ไม่ได้ก็เสแล้วแต่สมเด็จเตียเขาเรียกการสมเด็จเตียเพราะว่าเสริมสีเป็นลูกเจ็กก็เรียกว่าสมเด็จเตียก็ถูกต้องเตียคือพ่อพ่อ,อคือเตีย <c oughs> เธอก็จัดวิธีบนให้เขาจัดของเพื่อบนท่านเมื่อบนเสร็จ <c oughs> ก็บนขอให้ไปตามนายตำรวจคนนี้ออกมาจากซ่องเลยคำว่าซ่องก็คือซ่องพิเศษแต่ขอโปรดทราบว่าประานที่จัดที่แห่งนี้นะบรรดาท่านผู้ฟัง <c oughs> มันไม่ใช่ซ่องดิเซเพณีอยู่กันโสเพณีอยู่กัน เดิมทีเดียวเธอมาอยู่กับเขาเพื่อประกาศตนเป็นโสเภณีแต่สถานที่ต้อนรับนายตำรวจคนนี้มันเป็นบ้านเขาจัดห้องหับที่บ้านของเธอเองทำเป็นกรณีพิเศษให้ตให้บุคคลเห็นว่านายตำรวจคนนี้ไม่ได้เข้าสองเขาให้เกียรติมาก <c oughs> กรรงความมาเสริมสีเทกระบนผ้นที่ได้จริงๆคือบนแล้ววันที่สาม นายตำรวจคนนี้ออกมากลับเข้ามาทำงานตามเดิมเมื่อเขาถามผลกันท่านก็ตอบว่าก็ไม่ทราบว่ามันเป็นยังไงมีความหลงไหลใฝ่ฝันจริงๆก็สรุปแล้วว่าเห็นว่าเนื้อสดรายนี้อร่อยมากมีรสโอชามากมีการสัมผัสดีเอาอกเอาใจดีมากเป,เ,ปเป็นพิเศษ ท่านก็คิดว่าท้าไม่คิดว่าเป็นเนื้อสดค่าขายท่านจะรับไว้เป็นพัญญาแต่เมื่อออกมาแล้วมาทํางานแล้วมีคนถามว่าต้องการไปต้องการไปบ้านนั้นอีกไหมท่านก็บอกว่าเวลานี้มันหมดความรู้สึกความต้องการคนรายนั้นกับสถานที่นั้นไม่มีอีกแล้วอันนี้อัศจรรย์ <c oughs> แต่เรื่องนี้ไม่เป็นไรเขภาภัยบรรดาท่านพูดบริษัยกรเด็เอ็มไอม,มากเพราะกอแห้งจัด <c oughs> แต่เรื่องนี้ไม่สําคัญที่ไม่ต้องการแต่ส่วนสําคัญมีว่าคนสบายคนปลอดภยัยพ้นจากภัยมาได้แล้วท่าไม่เสียไม่เสียงานทะเลการไม่เสียประวัติบรรดาบิดาของท่านในตำรวจคนนั้นก็มีความสุขญาติพี่น้องก็มีความสุข เสริมสีก็มีความอิ่มหนำสำราญสดชื่นเพราะทำงานได้ผลแต่ว่าท่านที่ต้องรับโทษคือกรมหลวงยุพ h ร r n สำหรับอาตมาเองได้เคยพบก,กับท่านทุกคืนเวลาทำใจไปสมาธินิดหน่อยทุกงันนั่งนั่งอยู่จิตไปสมาธินิดหน่อยพอนึกถึงท่านก็เห็นท่านท่านจะมาบางครั้งท่านจะมาในชุดแต่งขาวบ้าง บางครั้งท่านมาในชุดเต็มยศคนทหารเรือบ้างบางครั้งก็เห็นท่านในในดับยศพลเอกแต่ปกติคนทหารเรือ <c oughs> ขอร้องอะไรท่านก็นช่วยทุกอย่างแต่ส่วนที่มีสําคครก็มาบอกถึงอารมณ์การขัดข้องว่าวันนั้นวันนี้ใครจะกันบ้างใครจะแกล้งบ้างใครจะขัดข้องบ้างจะดีบ้างใครจะชมบ้าง แต่ท่านก็เตือนบอกขอว่าถือให้เป็นเรื่องธรรมดาว่าคนที่เกิดมาทุกคนมันต้องตายทั้งหมดมันชมเรามันก็ตายมันติเราแล้วก็ตายมรขอโทษมันติเรา,ามันก็ตายเราชอบคำชมเราก็ตายเราไม่นิยมคำติเราก็ตายท่านเตือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่าสนใจในมัน นัติโลเกอานินิโตท่านบอกว่าคนที่ไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลกแตยคนที่นินทานก็ดีสันเิญก็ดีไม่มีอะไรเป็นผลเรารับคํานินทานกลุ่มปเปล่าๆไม่มีอะไรเป็นผลถ้าเราดีแล้วเขานินทานว่าชั่วเราก็ไม่ชั่วไปตามถ้าเราเป็นคนดีถ้าเราเป็นคนชั่วเขาสันเิญว่าเราดีแล้วก็ไม่ดีไปตามอย่าสนใจท่านเตือน แต่หลังจากนายตำรวจออกมาแล้วก็ปรากฏว่าไม่เห็นหน้ากำรวจยุทธพรไปนานสิบห้าวันหาอย่างไงก็ไม่พบเชิญอย่างไงก็ไม่มาพอทุกวันท่านเคยมาคุยเป็นเพื่อนทำให้เกิดไม่หมดความเหงาตามโมติชอบนั่งคนเดียวเวลาไหนอยู่คนเดียวเวลานั้นเป็นสุขขณะที่อยู่คนเดียวก็คุยกับเทวดาบ้างคุยกับพรหมบ้างมีความสุขดี ไม่หนักอกหนักใจไม่คุยกับคนเมื่อวันที่16เข้ามาถึงก็พกท่านกรมหลวงพรในเครื่องแบบคนเรือเอกเต็มยศของทหารเรือจ้องเรียนถามได้ว่าท่านหายหายไปไหนมาท่านก็ตอบว่าผมถูกกักบริเวณ15วันเจองเรียนถามได้ว่าท่านเป็นเทวดา ถ้าใครยกักบ,บริเวณท่านก็ท่านก็บ,บอกว่าท้าววิรุหกซี่เป็นเจ้านายอยู่ด้านที่ใต้ของโลกท่านบอกว่าถามว่ากักเรื่องอะไรท่านบอกว่ามีโทษในฐานะที่เข้าประเด็ซ่องของโสเพณีท่านถามว่าเพราะอะไรท่านบอกว่าอีหยท่านไม่เรียกเสริมศีท่านเรียกหอยนะอีหวยเป็นขอร้องผมอะ ให้ไปช่วยนายตำรวจคนนั้นให้ผมก็สงสารมันจะไม่ช่วยมันก็จะเสียชื่อมันก็เรียกผมสมเด็จเตีย่ยสมเด็จเตีย่ยแต่เตี่ยก็มีมีความเห็นใจสงสารโลกเมื่อจะเข้าไปมันก็ผิดระเบียบแต่ขั้นจะเข้าไปจะไม่เข้าไปเลยนายตำรวจคนนั้นก็จะไม่ปลอดภัยต้องถูกออก แต่เกณฑ์ชะตาบุญบรารมีของเธอยังไม่ควรจะออกต้องดูกันก่อนแต่บอกว่าการจะช่วยต้องดูทั้งบุญบรารมีด้วยไม่ใช่การช่วยทรงเดชถ้าคนเลวไม่มีบุญไม่มีบ,มมบ,บรารมีอยู่เลยไม่มีอะไรหนุนหลังไม่มีบุญหนุนหลังยู่เบื้องหน้าล้วก็ช่วยกันไม่ได้เนี่ยพันผู้ฟังฟังแล้วก็จําไว้ดีนะก็เลยถามท่านว่าถ้าบุญเก่าเขาไม่มีบุญใหม่เขาทําไว แต่ทาไว้ก่อนที่จะบน่นถือว่าเป็นคนมีบุญไหมถ้าก็บอกตั้นแหละก็เป็นบุญความดีที่เขาทาไว้ก่อนก่อนที่เขาจะชั่วฉะนั้นถ้าใครเขาทําบุญดีๆรู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาศีลรู้จักการเจริญภาวนาเรือตั้งตนอยู่ในภูมิหานสีบ้างสังหาวัตถุสีบ้างอยู่ในศีลบ้างอยู่ในธรรมบ้างตั้งใจชอบฟังเทศบ้างอย่างนี้ช่วยสะดวก แต่คนไร้ความดีไร้ศีลไร้ธรรมผมก็ขอยืนยันว่าผมช่วยไม่ได้แต่นายตำรวจคนนี้ชาติก่อนก็ทําบุญไว้ดีชาตินี้เขาก็ทําดีเขาเป็นนายตำรวจมือปราบแต่เขาปราบคนผิดคนที่ทําความเดือดร้อนให้เกิดกับชาวบ้านกรัพับสิงชาวบ้านในเมื่อเขาช่วยคนก็มีความสุขก็จัดว่าเป็นบุญบาร,รมีส่วนหนึ่งที่เขาทาทานเขาว่าห้สิงก็เคยรักษาแต่เวลากา่อ ในภาวนาดีเขาภาวนาการปืนนึกถึงพระก็ถือว่าใช้ได้จามมันญาติโยมนะภาวนาการปืนภาวนาอาวุธถือว่าเป็นพระะบายใจนึกนึกก็ถือถือว่าถึงพระถือว่านึกถึงพระใช้ได้คอไม่ดีมากก็รวมความว่าอาศัยที่เขาต้องช่วยท่านผู้นั้นท่านเลยถูกกักบริเวณสิบห้าวันวันนี้ปลอดแล้วผมคิดถึงท่าน ท่านคิดถึงผมผมก็ทราบท่านขอร้องให้ผมมาผมก็ทราบแต่ผมมาไม่ได้ทุกกักบ,บริเวณรวมความว่า <c oughs> ท่านขอร้องว่าต่อที่นี่ไปขอให้บอกทุกคนในทราบว่าทุกคนเวลาจะบนท่านเรื่องการเข้าซ่องขอเลิกไม่ช่วยใครและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งคนที่จะบนคอยปฏิบัติตามระเบียบตามที่กล่าวมาแล้วอย่าโกงกัน กรรองความว่าเรื่องของกรมหลวงนิพนธ์ยังไม่หมดจะเก็บไว้ต่อตอน,ต,อนต่อต่อไปเรื่องของผีชัยนาถจะต้องใช้เวลาหลายตอนบรรดาท่านผู้บริษัทนิธวดานะี่เทวดาชัยนาถจะนึกว่าท่านอยู่เฉพาะชัยนาถนะความจริงนี่เรื่องนี้ธรรมกลัวมาแล้วนะจะไม่พูดธรรมะตอนหลังเมื่อกี้ผ่านมาแล้วนาถิโลเคานิโตเพื่อนินทายทันเสินนี่เป็นธรรมะรายการธรรมะเอากันวันนั้นหน่อย เพราะว่าก็ถึงกองหลวงย่พรว่าทําไมเจ้าจะต้องแก้บนหรือว่าลาบนกันก่อนสองโมงเช้าสิบนาทีแล้วก่อนสามโมงเย็นสิบนาทีท่านบอกว่าคนที่มีสาวามสำคัญท,ที่เป็นเพื่อนกันเวลานี้คือจะปลังหรือจะปล่อยบางคนก็เรียกปลังบางคนก็เรียกปล่อยเวลาที่ท่านพูดวันนั้นเขาอยู่ด้วยกันทั้งหมดท่านปลังท่านปล่อยท,ท่านสิงค์ขอนอะไรพวกนเนี้ยท่านทองดีแล้วก็มีเยอะอะไรก็เหมนย่พร แตงกระชีนหน้าบอกเจ้าปลังนี่แหละสำคัญมากเวลาเขาบ่นผมผมทำงานเวลาเขาแก้บน่นไอ้ปลังมันไม่ทำเวลาเขาบน่นเขาทำะไรผมทำคนเดียวแต่ไอ้ปลังนี่มันไปรับรับการแก้บ่นซะเองเวลาก็เชิญผมผมมาจะปลังมันว่าไปเรียบร้อยแล้วก็ถามว่าเทวดาโกงกันได้หรืออย่างนี้มันเป็นอธินาทาน ท่านบอกว่าวิสาสาปรมาญาติการคุ้นเคยกันถือว่าเป็นญาติสนิทนี่จะปลงนี่จะปล่อยนี่มันเป็นเพื่อนคู่หูเลยนะสิงขอ r n น,นี่ก็เหมือนกันเป็นเพื่อนกันคู่หูกันมีอะไรก็กินด้วยกันใช้ด้วยกันเป็นความจริงเทวดามีของทิพย์ถือว่าท่านเป็นเพื่อนกันและมีสิทธิ์ร่วมกันท่านนั้นเวลาเขาแก่บน่นเจ้าปลังมันก็โชยอากาศ ในฐานะที่บัรญ,ญาติเป็นญาติสนิทกันเองกับผมมันก็เลยเอาจะทุกอย่างแต่ผมก็ต้องทำงานเลยทันไปถามปลังถามปลังมีหน้าที่อะไรผมเป็นเทวดาพิเศษครับมีหน้าที่ช่วยขโมยลักของแล้วก็มีหน้าที่รับติดตามของที่ขโมยลักไปรวมความว่าถ้าใครจะขโมยของถ้าบนผม ผมรับช่วยมันขโมยได้แล้วก็เวลาเข้าบนติดติดตามเข้าบนผมผมก็รับช่วยติดตามมันได้ก็เลยบอกว่านั่นมันผิดศีลนะมันละเมิดศีลถ้าบอกไม่ใช่มันต้องเฉพาะบุคคลครับบนกันทุกคนไม่ได้ผลมันต้องเป็นคนประเภทที่ว่าชาติก่อนเคยยักยอกของเขาไปชาตินี้ต้องตอบสนองด้วยการของหาย แต่ในชาติก่อนยักยอกไปแล้วไม่ได้ไปเลยคืนให้เจ้าของเพไม่ว่าเขาจับได้เขาเขาเอามาเขาคืนได้เวลาชาตินี้เหมือนกันเวลาเขอหายตามได้พ้นช่วยตามนี้ครับอรบ,บันดาท่านผู้ฟังมองดูเวลาหมดเสร็จแล้วและเวลาสิบวินาทีขอลากรอนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี